ค่ะในส่วนของห้องควบคุมนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ด้วยกันดังนี้นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์ก็จะมีเคสที่เป็นตัว CPU แล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีมิกเซอร์คือเครื่องที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี Audio Interface ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการแปลงสัญญาณจาก เครื่องมิกเซอร์นะคะ ที่เป็นแบบอนาล็อกให้เชื่อมต่อเข้าคอมได้ เพราะว่า เครื่องมิกเซอร์แบบอนาล็อกไม่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมโดยตรงค่ะ ก็ต้องผ่านตัวนี้ก่อนเพื่อแปลงสัญญาณมาสู่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีลำโพงในการ ฟังเสียงดูนะคะ ในส่วนของการบันทึกเสียงนะคะ เมื่อบันทึกเสียงจากห้องบันทึกแล้วนะคะ ก็จะส่งสัญญาณไมค์นะคะ มายังช่อง Channel นี้นะคะ ดูตามช่องที่เสียบค่ะ แล้วเวลาเราควบคุมเราก็จะควบคุมเฉพาะ Channel นี้นะคะ ในการควบคุมเสียง สำหรับการนำเสียงจากภายนอกเข้ามานะคะ ก็จะใช้สาย RCA นะคะ ในการต่อเข้ามาในช่องนี้ค่ะ เพื่อนำเสียงเข้า แล้วก็จะมีการ output ออกโดย ใช้เนี่ยค่ะสายลำโพงต่อเข้าที่ช่องนี้เพื่อ output ออกนะคะ สำหรับเครื่องมิกเซอร์นะคะ ก็จะมีการ input ไมค์จากห้องบันทึกเสียงนะคะเข้ามาในช่อง Channel 4 นะคะ ซึ่ง เมื่อเข้ามาในช่อง Channel 4 แล้วนะคะ เราก็จะควบคุมปุ่มต่างๆ เฉพาะในช่อง Channel 4 นะคะ โดยเริ่มแรกเราก็จะกดปุ่ม on นะคะ ให้ขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้ และจากนั้นเราก็จะปรับปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อปรับระดับความดังของเสียงนะคะ โดยเราจะฟังเสียง Input ที่เข้ามานะคะ ว่ามีความดัง ขนาดไหนเราก็ปรับเสียงตามต้องการนะคะ ส่วนตรงปุ่มนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นปุ่มโทนเสียงค่ะ ก็จะมีเสียงสูง เสียงกลางสองช่องนี้นะคะ แล้วก็เสียงต่ำ ปรับตามเสียงที่เราได้ยินนะคะ ถ้าเสียงผู้ชายก็จะต้องปรับเสียงสูงให้เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ ถ้าเสียงผู้หญิงก็ปรับตรงนี้ลดลงนะคะ เพราะมีเสียงแหลม ส่วนช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับส่งออกเสียงไปยังห้องอื่นๆนะคะ เฉพาะช่องตรงนี้ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นการ ให้เสียงออกทางลำโพงซ้ายก็จะมาทางนี้นะคะ ถ้าลำโพงขวาก็มาทางนี้ แต่โดยปกติแล้วเราจะปรับไปที่ศูนย์นะเพื่อให้มันออกทั้งสองข้าง ถ้าหากว่าเสียงดังมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ไปกด ลบ 20 เดซิเบลตรงนี้นะคะ กดปุ่มลบ แล้วเราก็จะสามารถปรับค่าตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเสียงดังเกินไป ค่ะ สำหรับการใช้งานบันทึกเสียงนะคะเราก็จะใช้โปรแกรม Audition CS6 นะคะในการบันทึกเสียงค่ะ เริ่มแรกโดยการเปิดไฟล์ขึ้น เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อต้องการบันทึกเสียงให้ไปที่ไฟล์ New แล้วก็เลือก Audio File นะคะ File Name เราสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ของเสียงที่เราต้องการอัดได้นะคะ ว่าจะชื่อไฟล์อะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความละเอียดนะคะว่าเราจะเอาความละเอียดของเสียงเท่าไหร่ Channel เราจะเลือกเป็นโมโนนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงพูด แล้วก็กดโอเคค่ะ เริ่มแรกเราก็ควรทดสอบดูนะคะว่าเสียงที่พูดออกมาดังโอเคหรือเปล่าคะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
นะคะเสียงควรจะอยู่ระดับที่ประมาณ9ถึงลบ9ถึงลบ3นะคะ เพื่อที่ไม่ให้เสียงแตกค่ะ เมื่อเราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะกด stop ค่ะเพื่อหยุดแล้วก็บันทึกไฟล์ การบันทึกไฟล์แล้วก็ไปที่ไฟล์ save as นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นก็เลือกที่อยู่ของไฟล์นะคะว่าจะเลือกอะไร ก็มาที่ browse ค่ะว่าจะเก็บไว้ที่ตรงไหน จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะคะ ค่ะก็เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกเสียงค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ในห้องตัดต่อวิดีโอนะครับ ในห้องตัดต่อวิดีโอเนี่ยมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ เช่นที่ท่านเห็นนะครับ อันแรกก็คือหน้าจอเป็นส่วนแสดงผลสำหรับการตัดต่อวิดีโอครับในการพรีวิววิดีโอต่างๆนะครับในการทำงาน ต่อไปเป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเป็นตัวป้อนคำสั่ง หรือว่าพิมพ์อักษรหรือว่าในการทำงานต่างๆนะครับ ส่วนเมาส์เป็นตัวในการinput ในการกระทำต่อของเราเนี่ยในการต่อโปรแกรมนะครับ เช่นคลิกหรือว่าการลากทำอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของลำโพงหรือหูฟังครับลำโพงหูฟังเนี่ยจะเป็นการฟังเสียงจากวิดีโอของเราที่เราอัดมานะครับ ครับต่อไปจะเป็นการแนะนำวิธีใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะแนะนำก็คือโปรแกรม Premiere Pro CS6 ครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าโปรแกรมกันนะครับ พอกดเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นนะครับ ให้กดที่ New Project ครับ หน้าต่างนี้คือการกำหนดค่าต่างๆของในการแสดงนะครับ เป็นให้พิมพ์ที่ชื่อของโปรเจกต์ครับ เช่นโปรเจกต์ผมจะตั้งว่าการตัดต่อวิดีโอนะครับ กด ตรง locate ครับก็คือ สิ่งที่ อยู่ของไฟล์งานของเรานะครับ กดที่โอเคครับ ตรงนี้ sequence preset ก็คือการตั้งค่าความละเอียดของวิดีโอที่เราจะทำงานนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น 400i ขนาด 480 นะครับ 24 frame rate ครับ เป็นแบบ standard sequence name ก็คือชื่อของวิดีโอที่เราทำนะครับ ก็พิมพ์ว่าการตัดต่อวิดีโอ กดโอเคครับ ครับ พอจะขึ้นเป็นหน้าต่าง 4 อย่างนะครับ ในโปรแกรม หน้าต่างแรกจะเป็นหน้าต่างของ ที่ใช้ในการควบคุมเอฟเฟกต์ควบคุมเสียง แล้วก็เป็นการ preview วิดีโอ footage ที่เรานำมาใช้งานนะครับ หน้าต่าง 2 จะเป็น หน้าต่าง preview วิดีโอ ทั้งหมดที่เราในการทำงานครับ หน้าต่าง 3 จะเป็น ไทม์ไลน์ในการทำงานของเรานะครับ ส่วนหน้าต่าง 4 จะเป็นหน้าต่างในการค้นหาไฟล์หรือว่าเรียกไฟล์มาใช้งานครับ ขั้นแรกครับเราจะมา เรียกไฟล์นะครับในการทำงานของเรา กดไปที่ local disk C นะครับ ไปที่ user ไปที่ stronger นะครับ เลือกที่ desktop เราจะหา วิดีโอ footage ของเราครับ ผมกำหนดไว้ที่ Windows New Folder 4 นะครับ เลือก footage ออกมาครับ นี่ครับจะเป็น footage ไม่ว่าจะเป็น ภาพหรือ วิดีโอครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็น footage ของเราครับ เราลาก ออกมาครับ footage นี่ครับ หน้าต่างนี้ก็คือวิดีโอที่เราถ่ายมากับ preset ในโปรแกรมเนี่ย มีความที่ต่างกันนะครับ งั้นเราจะมีให้เลือกว่าจะเปลี่ยน preset ของวิดีโอกับโปรแกรมเนี่ยให้มันเท่ากันคือ change sequence setting ครับ จะได้ครับวิดีโอของเราออกมา ในการตัดต่อนะครับ เลือกวิดีโอที่ 2 ออกมาครับ นี่ฮะ ถ้าเราทำการตัดต่อนะครับ เราแค่ลากวิดีโอเข้ามา ติดกันแบบนี้ครับ จะทำให้วิดีโอที่ preview ออกมาเนี่ย
บันทึกเสียงค่ะ
มีเหมือนเป็นวิดีโอเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับ กดที่หน้าต่างของเอฟเฟกต์เลือกวิดีโอเอฟเฟกต์ นี้ผมจะทำการใส่สีของวิดีโอนะครับ คลิกที่เอฟเฟกต์แล้วก็ลากเข้ามาใส่วิดีโอนะครับ กดไปที่ Effect Control นะครับ ปรับสีของวิดีโอตรงนี้นะฮะ นี่ครับจะเป็นการปรับสีนะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราทำวิดีโอที่เราจะตัดต่อเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการเซฟ ไฟล์เป็นเซฟไฟล์งานไว้ทำต่อครั้งหน้านะครับ เป็นที่ไฟล์ save as แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ของ PR Pro J นะครับ ก็คือ Premiere Pro Project นะครับ เป็นนี่เป็นชื่อไฟล์งานของเรา กด save ครับ กด yes ครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการ Export วิดีโอนะครับ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วอยาก Export ออกมาเป็นไฟล์ของวิดีโอในรูปแบบต่างๆนะครับ กดไปที่ไฟล์ Export Media ครับ จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ Format ก็คือชนิดของไฟล์ที่เราจะ Export ครับ ในนี้ผมจะ Export เป็น H.264 นะครับ Preset ก็คือค่าความละเอียดของวิดีโอที่เราจะ Export ออกมาครับ ผมจะกำหนดเป็น นี่นะครับ HD 720p 25 frame rate นะครับ นี่ครับ output name เราสามารถตั้งชื่อวิดีโอของเราได้นะครับ เป็น .mp4 ครับ พอกำหนดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่ export ครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ จนกว่าต้องรอจนกว่าจะเสร็จนะครับ จะได้วิดีโอที่เราต้องการนะครับสำหรับฮาร์ดแวร์ภายในที่ใช้ในการตัดต่อนะครับ ไม่ใช่มีเพียงแต่หน้าจอคีย์บอร์ดหรือเมาส์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าฮาร์ดแวร์ภายในที่สำคัญก็คือ CPU การ์ดจอ แรม และฮาร์ดดิสก์ครับ CPU กับ RAM เนี่ยจะช่วยในการประมวลผลโปรแกรมหรือว่าในการใช้คำสั่งต่างๆนะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะช่วยในการ preview ภาพวิดีโอของเรานะครับ ก็คือเวลาเรา preview เนี่ยจะทำให้
เมื่อเราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
preview ได้ลื่นนะครับ ต้องอาศัยการ์ดจอครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะเป็นการเรียกงานของเราครับ ให้เร็วขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.